โรงเรียนสิริเบญญาลัย ชั่วโมงที่เก้า วิชาภาษาไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆครูชื่อครูตุ๊กนะคะ นางสาวกิติการสาพสินนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องมาตราแม่เกยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มารู้ความหมายของมาตราแม่เกยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ อ้าว มาตราแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่น ชมเชย ระเหย ละลาย ร่ำรวย สบาย นิยาย ทรายค่ะ ค่ะ ข้อสังเกตในมาตราแม่เกยนะคะ คำที่ผสมด้วยสระเอียไม่ใช่มาตราแม่เกยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสีย เลี่ย เพี้ยน เนียน แล้วก็คำว่าเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาสะกดคำในมาตราแม่เกยนะคะ คำแรกที่จะสะกดก็คือคำว่าหายนะคะ หายสะกดว่า หออายอ อ่านว่าหาย ต่อไปนะคะ คำที่สองคำว่าเนย อ่านสะกด นอเอยอ อ่านว่าเนย ต่อไปนะคะ คำที่สามคำว่าอ้อย สะกดว่า ออยออย ไม้โท อ้อย อ่านว่าอ้อย ค่ะ เด็กๆ เป็นไงคะ ที่ครูอธิบายเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ แบบฝึกหัดนี้ครูก็จะให้เด็กๆระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นมาตราแม่เกยนะคะ เด็กๆ ไปดูตัวอย่างนะคะ
คำสั่งระบายสีคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ
ค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ส่วนชั่วโมงนี้นะคะ ครูตุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย